สวัสดีค่ะ วันนี้มาถักชุดให้น้องอีกสักหนึ่งชุดนะคะ เดี๋ยวนะคะ วันนี้ว่าจะมาถักตัวนี้ค่ะ เป็นเอี้ยมนะ แต่ว่าจะใช้เป็นสี ใช้เป็นสีฟ้านะคะ ตอนนี้ก็ได้หลายชุดแล้วนะคะเพื่อนๆ ได้กระโปรงนะ กระโปรงสามสี่ชุดแล้วนะคะ กระโปรงสี่ชุดแล้วเดี๋ยววันนี้ได้ชุดเอี้ยมนะคะ ได้หมวกแล้ว แล้วก็มีกระโปรงตัวนี้อีก แล้วก็แอดมินมีกางเกงใน กางเกงในสี่ตัวแล้วนะคะ มีตัวนี้ด้วยสีม่วง ก็ได้รองเท้า รองเท้าได้สองคู่แล้วก็สามคู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เต็มกล่องแล้วค่ะตอนนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาถักชุดเอี้ยมกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆเข็มที่ใช้อะค่ะ ก็ยังเป็นเบอร์ เบอร์สามนะคะ แล้วก็วันนี้จะถักเป็นสี สีฟ้าตัวนี้นะคะ เป็นชุดเอี้ยมแบบนี้นะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันนะคะ เราจะเริ่มขึ้นงานด้วยการถักโซ่นะคะสำหรับเอี้ยมชุดนี้นะคะ ก่อนที่จะเริ่มถักอะค่ะเพื่อนๆตรงตรงไหมตอนที่เริ่มต้นอะให้เหลือไว้เยอะนิดนึงนะคะ ประมาณเกือบคืบอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เอาไหมตรงเนี้ยไปเย็บติดกับกระดุมด้านหลังนะคะ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆพันเข็มเออพันไหมไปที่นิ้วนิ้วกลางเราแบบนี้นะคะ แทงเข็มเข้าไปค่ะ ควักไหมเข้ามาแล้วก็ถักแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นที่สามสิบสองโซ่นะคะ เพื่อนๆก็ถักโซ่ไปนะ ถักแบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยค่ะ ถักไปจนถึงสามสิบสองนะคะ นี่ค่ะ ได้สามสิบสองโซ่แล้วนะคะ ต่อไปเราจะถักกลับ ด้วย การถักสัญลักษณ์ ที เราจะถักลงไปบนโซ่ที่สามสิบนะคะ เพื่อนๆการถักทีนะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ แทงเข็มไปที่ช่องหลักที่สามสิบอะค่ะ โซ่ที่สามสิบ แล้วก็ควักไหมขึ้นมาให้ได้สามห่วงแบบนี้ แล้วก็ถักรวบทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือการถักสัญลักษณ์ที ดูอีกทีนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงเข็มไปที่ช่องถัดไปแล้วนะ ควักไหมขึ้นมาให้ได้สามห่วง รวบ เพื่อนๆถักแบบนี้ค่ะ ถอยไปเรื่อยๆเลยจนครบทุกโซ่เลยนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด สามสิบ สามสิบ ทีนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆถักไปก่อนนะ ถักไปจนครบแถวเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันค่ะ ถัก ถักด้วยสัญลักษณ์ ที มาครบแถวแล้วนะคะ พอจบแถวนะคะ เพื่อนๆถักโซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็พลิกงานกลับด้านนะคะ มาอีกด้านหนึ่ง เราจะเริ่มถักแถวนี้ด้วย สามทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม พอเสร็จแล้วให้เพื่อนๆถักโซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะข้าม ข้ามแปดหลัก มาถักทีที่หลักที่เก้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เดี๋ยวเราจะมาถักหลักนี้ ถักด้วยทีนะคะ ถักไปอีกแปดค่ะ แปดทีนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ถักโซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เช่นเดียวกันค่ะ ข้ามไปแปดหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มาลงหลักที่เก้า มันก็จะเหลือทั้งหมด สาม ถักได้อีกสามทีนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม นี่คือแถวที่สอง อันนี้คือแขนเสื้อนะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่สาม ถักโซ่สองค่ะ ถักสองทีแล้วก็ วี นะคะ หนึ่งที สองที วี ก็คือถักทีลงไปสองอันในหลักเดียวกันนะคะ หนึ่ง แล้วก็สอง เสร็จแล้วก็ถัก ถักสี่ทีลงไปบนโซ่ที่เราทำไว้สี่โซ่เนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ ต่อด้วยแปดทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ถักลงบนโซ่อีกสี่ สี่ทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ถัก V นะคะ ที่เป็น T แต่เป็นสองอันในหลักเดียวกันนะคะ สอง แล้วก็จบด้วยสอง T นะคะ ค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะแขนแบบนี้นะคะ แถวที่สี่นะคะ ให้เพื่อนๆถักโซ่ก่อนสองโซ่เหมือนเดิมค่ะ พลิกงานกลับ แถวนี้เราจะถักด้วย สิบเอ็ด ที วี แล้วก็ สิบเอ็ด ที วี ถัก สิบเอ็ด T แล้วก็ V สองชุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ V นะคะ V ก็คือลง T ไปสองครั้งในช่องเดียวกัน แล้วก็ถัก สิบเอ็ด T แล้วก็ V อีกหนึ่งชุดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแขนนะ เดี๋ยวจะลอง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวด้านหลังเราก็จะติดกระดุมเหมือนเดิมนะคะ ถักต่อนะ แถวที่ห้าค่ะ ก่อนขึ้นแถวที่ห้าก็ถักโซ่สองเหมือนเดิม หนึ่ง สอง แล้วก็พลิกงานกลับ ถักด้วย สิบสอง ที แล้วก็ V นะคะ สองชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ V นะ แล้วเพื่อนๆก็ถักอีกหนึ่งชุดนะคะ สิบสอง ที แล้วก็ V พอจบแถวนี้นะคะ เราจะเชื่อม เราจะเชื่อมงานเข้าหากันนะคะ พอดีแอดมินมาจบแถวเลขคี่นะคะ เพื่อนๆดึงไหมด้านที่เราถักแบบนี้นะ แล้วก็มาแทง มาแทง ช่องแรกของอีกด้านหนึ่งอะค่ะ แล้วก็เกี่ยว เกี่ยวห่วงเนี่ยเข้าไปนะคะ แล้วก็ถัก ถักโซ่หนึ่งแล้วก็สองแบบนี้นะคะ ต่อกันแบบนี้นะ ต่อไปแถวที่หกเนี่ยเราจะถักด้วย สามที แล้วก็ V นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด เจ็ด ชุดนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ V เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ถักแบบนี้ค่ะ จนรอบแถวเลยนะ พอครบแถวแล้วนะคะเพื่อนๆ ให้ปิดงาน แทงไป บนโซ่ บนโซ่ที่สองที่เราขึ้นงานไว้อะค่ะ ตอนเราเริ่มแถวอะนะคะ แล้วก็ลอดห่วงมานะคะ พอเสร็จแล้วเราจะถักแถวต่อไปแถวที่เจ็ดนะคะ ถักโซ่สองค่ะ แถวที่เจ็ดเราจะถักด้วย สี่ ที แล้วก็ V นะคะ เพื่อนๆก็ถัก สี่ ทีก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ V นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ถักไปจนรอบแถวนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด เจ็ด ชุดค่ะ เพื่อนๆถักต่อไปก่อนนะคะ สี่ ที แล้วก็ V นะ ถึงตอนปิดแถวนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆ แทงเข็มไปค่ะ แทงเข็มไปที่โซ่ที่สองนะคะ ควักไหมเข้ามาแล้วก็ลอดห่วงนะคะ ต่อไปถักโซ่สองค่ะ ต่อไปเนี้ยแถวที่แปดจนถึงแถวที่สิบห้านะคะ เราจะถักด้วยทีอย่างเดียว รอบแถวเลยนะคะ ก็จะได้แถวละ สี่สิบสอง นะคะ สี่สิบสอง ที เพื่อนๆถักไปก่อนนะคะ นับไปจนถึงแถวที่สิบห้า แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันนะคะ ครบแล้วนะคะ ครบแล้วก็ปิด ปิดแถวเหมือนเดิมนะคะ แทงเข็มไปที่โซ่ที่สอง ควักไหมเข้ามาลอดห่วงนะคะ พอปิดแถวนี้แล้วเพื่อนๆดึงไหมขึ้นแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จับเขาหงาย หงายแบบนี้นะ แล้วก็ จับให้แบนๆแบบนี้ค่ะ ดู ดูให้แขนกับคอเนี่ย ให้มันเท่ากัน จับให้เท่ากันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวแอดมินจะแบ่งทำเป็นขากางเกงนะคะ ทำเป็นขากางเกงสองขา ทีนี้เราจะแบ่งยังไงนะคะ เราจับ จับให้เขาตรงให้อยู่ตรงกลางเสร็จใช่ไหมคะ เพื่อนๆนับมาจากหลัก หลักแรกเนี่ยค่ะ ที่เราบีบเขา ให้ตรงแบบนี้นะ นับมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เอาเข็มทิ่มไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอา ถ้าเพื่อนๆมีเข็มกัดนะ เอาเข็มกัดกัดไว้ก่อนนะคะ พอเรามาร์กตรงนี้ไว้แล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็คือเรากะว่ามันน่าจะอยู่ตรงกลางด้านหน้านะคะ เพื่อนๆนับถอยกลับไปนะคะ อ่า อันนี้เป็นหลักจบเนาะ เราจะต้องได้ขาข้างละ ยี่สิบเอ็ด หลักนะคะ เพราะว่าแถวเนี้ยเราจบที่ สี่สิบสอง หารสองก็จะได้ ยี่สิบเอ็ด เราก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย เพราะฉะนั้น ด้านหลังต้องมาเริ่มที่หลักนี้ หลักที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ เพื่อนๆเอาไหมพรมสีอื่นนะคะ ถ้าไม่มีเข็ม เข็มกัดนะคะ ใช้ไหมพรมสีอื่นนะคะ มามาร์กไว้ ว่าเราจะต้องมาเริ่มถัก เริ่มต้นตรงนี้นะคะ แล้ว ไหม ที่เราเหลืออยู่ตอนปิดแถวอะค่ะ เราไม่ต้องตัดนะคะ เพื่อนๆใช้วิธีกระเถิบ กระเถิบมาถึงหลักที่เรามาร์กไว้ เพื่อนๆแทงเข็มไป ควักไหมมาลอดห่วง ถักซีอะค่ะ เนี่ยค่ะ ทำแบบเนี้ย ควักไหมมาลอดห่วงไปเรื่อยๆ จนมาถึงหลัก ที่เราจะเริ่มถักนะคะ พอถึงหลักที่เราเริ่มถักเราขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วเราก็จะเริ่มถักด้วยที นับไปจนถึงเข็มหมุดของเรานะคะ มันควรจะได้ ยี่สิบเอ็ด นะ อ่ะ ถักก่อนนะ สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ยี่สิบเอ็ด หลักที่เรามาร์กไว้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เอาที่เรา มาร์กไว้ออก พอครบ ยี่สิบเอ็ด หลักนะคะ เพื่อนๆจับแบบนี้ เพื่อนก็เอาเข็มมาเกี่ยว เกี่ยวกับ หลักแรกที่เราเริ่มต้นจากด้านหลังนะคะ เกี่ยวแล้วก็ลอดห่วงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ถักโซ่สอง เราจะถักแบบเนี้ย ถักวนไปอีกนะคะ ถักไปอีก อ่า อ่า สามแถว คือขาเนี่ยเราจะทำสี่แถว ตอนนี้เราได้หนึ่งแถวแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ถักด้วยที ทีอย่างเดียวเลยค่ะ ก็จะได้แถวละยี่สิบเอ็ดนะคะ เพื่อนๆถักไปก่อนอีก อีก สามแถวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปต่ออีกข้างหนึ่งนะคะ พอได้สี่แถวแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ปิดงานเหมือนเดิม แทงไปที่โซ่ที่สองตอนที่เราเริ่มต้นงาน แล้วก็ ควักไหมมาลอดห่วงนะคะ อันนี้มันจะเป็นความยาวของขากางเกงนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ขากางเกงยาวกว่านี้ก็ถักต่อไปได้เลยนะคะ เอาที่ความยาวตามที่เพื่อนๆพอใจได้เลย ส่วนของแอดมินเอาแค่สี่แถวพอนะคะ แล้วเดี๋ยวจะถักอีกหนึ่งแถวนะคะ ถักด้วย X ค่ะ ทีนี้ถักด้วย X อย่างเดียวปิดงานนะคะ ทั้งแถวเนี่ยก็จะได้ ยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ นะคะ พอครบแถวนะคะ ก็ปิดงาน แทงเข็มไปที่ช่องแรกนะ ควักไหมมาลอดห่วงนะคะ แล้วก็ดึงได้เลยค่ะ ดึงประมาณสักเกือบคืบนะ เดี๋ยวเราจะเย็บซ่อนไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถัก กางเกงขากางเกงอีกหนึ่งข้างนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเย็บนะคะ ทีนี้ขากางเกงอีกหนึ่งข้าง เดี๋ยวเราเราลองนับกันดูเล่นๆก่อนนะ ว่ามันจะเหลือ ยี่สิบเอ็ด หลัก เท่ากับขานี้หรือเปล่านะคะ หลักหลักถัดมาจากขานี่เลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี่ค่ะ จะเกินมาหลักหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ ถ้ามันเกินนะ เดี๋ยวเราไปแก้ปัญหาถักเป็น A ก็ได้นะคะ เพื่อนๆก็เอาไหม เอาไหมมานะคะ เราจะต่อจากด้านนี้คือด้านหน้านะคะ แทง อันนี้คือหลัก หลักที่ติดกับ เป็นหลักของขาแรกนะคะ เถิบมาหลักหนึ่งค่ะ เถิบมาหลักหนึ่งนะ แล้วก็เกี่ยว เกี่ยวไหมเข้าไปนะคะ ถักด้วย สอง เอ็กซ์ ไหมที่เอามาต่อก็พาดไว้ตรงกลางงานนะคะ เราก็จะถักทีไปนะคะ นับไปให้ได้ ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไหมที่เอามาต่อเราก็ยังถักซ่อนอยู่นะคะ หกแล้วนะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มันจะเหลือสองช่องใช่ไหมคะ เราต้องการอีกแค่หลักเดียว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆถักแบบ A นะคะ อ่ะ แทงเข็มไปช่องแรกก่อน ควักไหมขึ้นมา ปิดงานสองเส้นแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็แทงไปอีกช่องสุดท้าย ควักไหมขึ้นมา ปิดงานสอง สอง สองเส้นก่อน เหลือสามเส้นแล้วก็รวบนะคะ เพราะฉะนั้นหลักนี้ หลักนี้ก็จะเป็นแค่หลักเดียว เสร็จแล้วเพื่อนๆก็มาเกี่ยว เกี่ยวที่โซ่ที่สอง ตอนที่เราเริ่มต้นขาที่สองอะค่ะ ควักไหมเข้าไปลอด ควักไหมเข้าไปแล้วก็ลอดห่วง เราก็จะได้เป็นทรงขาที่สองแล้วนะคะ ถักต่ออีกสามแถวนะคะ ถักโซ่สองก่อนนะคะ ถักต่อด้วย T อีกสามแถว แล้วก็ต่อด้วย X แถวสุดท้ายเหมือนกับขาเนี้ยค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเย็บซ่อนไหมกันนะคะ แอดมินถักมาถึง X แถวสุดท้ายแล้วนะคะ จะปิดงานแล้วนะคะ แทงเข็มไปที่หลักแรกแล้วก็ลอดห่วง แล้วก็ดึงไหมเลยนะคะ ดึงประมาณคืบนิดๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเย็บซ่อนไหมกันนะคะ เพื่อนๆก็เอาเข็มเย็บมานะ เราก็มาร้อยกับไหมที่เราตัดไว้ได้เลยค่ะ ขาข้างแรก แทงย้อนกลับมาแล้วก็ขมวดปมปมหนึ่งนะคะ แล้วก็แทงเข้ามาด้านใน แล้วเพื่อนๆก็เอาเข็มเนี่ยค่ะ แทงไปตามลายถักด้านในนะคะ เราจะซ่อนไหมประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตัดออกได้เลย อีกข้างหนึ่งนะคะ ซ่อนเหมือนกัน ขมวดปมก่อน แทงเข็มเข้ามาด้านในงาน แล้วก็ซ่อน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเอาไหม ตอนที่เราเริ่มต้นงานที่บอกให้เพื่อนๆเหลือไว้เยอะอะค่ะ แอดมินจะเอามาเย็บติดกับกระดุมนะ กระดุมนี่แอดมินจะใช้เป็นสีฟ้าเลย แล้วเดี๋ยวไอ้ตรงห่วงคล้องเดี๋ยวเราค่อยถักนะคะ เย็บกระดุมก่อนนะคะ เย็บแค่รอบเดียวก็ติดแล้วค่ะ นี่ค่ะ พอติดเสร็จเพื่อนๆก็ มาปิดงานด้านหลังนะคะ ขมวดปมสักปมหนึ่งก่อน แล้วก็แทง แทงไปซ่อนไหมตามลายถัก เหมือนเมื่อกี้ค่ะ ต่อไปสุดท้ายคือเดี๋ยวเราจะมาทำห่วง ห่วงติดกับกระดุมนะคะ เพื่อนๆก็เอาไหมพรมสีนี้ค่ะ เราจะถักโซ่แปดนะคะ แต่ตรงปลายเนี่ยค่ะ เหลือไว้นิดนึง เหลือไว้สักเกือบคืบอะค่ะ สองด้านเลยนะคะ โซ่แปดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แล้วนะ ห้า หก เจ็ด แปด ดึงเลยค่ะ ดึงยาว ยาวพอๆกับเมื่อกี้ที่เราเริ่มต้น แล้วก็เอาเข็มมานะคะ ร้อยทีละด้านนะคะ ก็มาเย็บอีกด้านหนึ่งนะคะ แทงไปตรงปลายนี่เลยค่ะ เดี๋ยวนะ แอดมินแทงผิด ต้องแทงจากด้านด้านนอกเข้าไป แป๊บหนึ่งนะคะ แทงจากนี่ค่ะ ด้านนอกนะคะ ตรงตรงมุมเลยนะ ให้มันได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดงาน แทงแค่นี้ค่ะ ให้เขาติดกันเฉยๆ แล้วเพื่อนๆก็ซ่อน ซ่อนไหมเส้นนี้ก่อน เมื่อกี้ขมวดปมแล้วนะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เหมือนกันค่ะ แทงจากด้านนอก จะเห็นเป็นลักษณะเป็นห่วงแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ปิด ปิดงานขมวดปม ซ่อนไหม เดี๋ยวเรามาลองใส่ ใส่ชุดนะคะ กางเกงตัวนี้ค่ะ แอดมินไม่ได้ใส่กางเกงในให้น้องเขานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแน่นเกินไป ใส่แบบนี้ค่ะ เอาขาเข้าไปก่อนนะ อย่างที่แอดมินบอกนะคะ ความยาวขาค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย จะให้ยาวแค่ไหนก็ แล้วแต่แต่ของแอดมินเอาประมาณนี้นะคะ ติดกระดุม นะคะ แล้วก็เอารองเท้ามาให้เขาใส่ แอดมินยังไม่ได้ถักรองเท้าสีนี้นะคะ ขอใช้เป็นสีเทานี่แหละ คู่เดิมนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้มาอีกหนึ่งชุดนะคะ น่ารักดีนะคะเพื่อนๆ เอี่ยม เพื่อนๆลองถักดูนะคะ ยังไงแอดมินรบกวนนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขสนุกกับงานถักนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ